สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือภารัตพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี ตุลนะครับผมในเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2564 ก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ไพ่ที่จับได้ของชาวราศีตุลนะครับผม ในวันนี้ก็คือไพ่นี้นะครับผมที่เป็นไพ่บ่งบอกถึงดวงชะตาพื้นดวงและอดีตที่ผ่านมา นี่ครับ The Empress ได้ไพ่ใบดีนะครับผมท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพนะครับผม ก็ไพ่ Empress เนี่ยคือผมจะบอกว่าชาวราศีตุลนะ มันเป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวย คือราศีตุลชาวราศีตุลหรือชาวราศีตาช่าง เป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวยเพราะไพ่เนี่ยออกมาดีมากเลยนะเห็นไหมว่าท้องฟ้าเป็นสีทอง แล้วคนที่นั่งอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดิมิเทอร์ หรือราชินี นะครับผมราชินีหรือจักรพรรดินีก็ได้นะจักรพรรดินี เพราะว่านั่งอยู่ท่ามกลางไร่ข้าวโพดหรือ พื้นที่ของการเพาะปลูกหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยเพราะฉะนั้นผมพูดเลยว่าชาวราศีส่วนมากชาวราศีตุลนะเกิดมาส่วนมากเนี่ยมักไม่ค่อยลำบากหรอกมักไม่ค่อยลำบากส่วนมากก็สบายมีอะไรกินมีใช้ เพราะว่าทำไมรู้ไหมเขาบอกว่าทำไมเวลาที่เราลงคาถาเนี่ยหนึ่งในคาถาที่เขาลงทำไมต้องมีคำว่าเมตตา เพราะว่าชาวราศีตุลเนี่ยเป็นที่รักใคร่ของผู้คนทั่วไปถ้าทำอะไรหรือว่าจะเป็นดาราหรือทำอะไรต่างๆหรือทำอะไรต่างๆนานาเนี่ยมักจะมีเสน่ห์มีชื่อเสียง ได้ง่ายถ้าจะเป็นแนวหน้า หรือจะเป็นดารา ก็จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงได้ดีแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าชาวราศีตุล จะไป สอบการแข่งขันหรือทำอะไรต่างๆก็จะสามารถชนะได้ ด้วยความเด่นดังของตัวเองนะครับผมด้วยความเด่นดังหรือความเมตตาความใคร่ของคนที่ เขาเอ็นดูอ่ะก็จะสามารถชนะได้อย่างฉลุยด้วยความใคร่ความอะไรแต่ชาวราศีตุลก็เป็นคนที่ แฟร์ๆนะก็คือแบบว่าเป็นคนใจสปอร์ตเป็นคนอะไรต่างๆเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบความอยุติธรรมเหมือนกันแต่ว่าก็เป็นคนที่เห็นไหมว่าไพ่ Empress คือผมจะพูดถึง Empress ว่า Empress เป็นไพ่ที่ ชอบความหรูหราชอบความอู้ฟู่ความฟู่ฟ้าความร่ำรวยเพราะฉะนั้นถามว่าชาวราศีตุลจะชอบเลือกของแบรนด์เนมของราคาดี นี่อย่างหนึ่งถ้าทำอาชีพของเก่าเฟอร์นิเจอร์เก่าๆหรือของวินเทจของมีราคาของแบรนด์เนมพูดง่ายๆคือขายของแบรนด์เนมของสวยงามของจิวเวลรี่จะดีมากๆเพราะชาวราศีตุลเป็นคนที่มีรสนิยมในการเลือกของ และอย่างหนึ่งคือถ้าเลือกของอะไรหรือเลือกอะไรบางอย่างแล้วเนี่ยมักจะเลือกได้ดี แล้วก็อย่างหนึ่งคือแต่งตัวให้ตัวเองดูมีระดับได้ดี อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกไม่ลำบากหรอกชาวราศีตุลนะส่วนมากไม่ลำบากเป็นที่รักใคร่ของคนอื่น อย่างน้อยถ้าเวลาที่คุณจะเจออะไรลำบากจริงๆเนี่ยเดี๋ยวก็มีมือจากฟ้ามันยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ หรือบางคนก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเอง ถ้าเป็น อย่างเช่นถ้าคุณเป็นผู้หญิงอ่ะเดี๋ยวก็จะมีผู้ชายเข้ามาช่วยเหลือ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเดี๋ยวก็จะมีนารีเข้ามาช่วยเหลืออวนาหรือนารีอุปถัมภ์ถ้าเป็นชาวราศีตุลบางทีอาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ ถ้าเกิดเขารักคุณเป็นพิเศษ หรือบางทีก็อาจจะเป็นคนอื่นๆ เป็นแฟนเป็นอะไร หรือเป็นเพื่อนเป็นใครเป็นผู้ใหญ่นะครับผมเพราะว่าอย่างนี้คืออดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไร อดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเดือนมกราหรืออดีตที่ผ่านมาแบบคร่าวๆที่เป็น ระยะเวลาอันสั้นนะอาจจะเป็นธันวามกรา พอไพ่ใบนี้ไพ่ต่อไปมันจะเป็นดูปัจจุบันคือดูเดือนมกราไอ้เดือนดูเดือนกุมภาแต่เราอดีตที่ผ่านมาก่อน เพราะว่า คุณไม่ได้ลำบากหรอกคุณมีสภาวะการเงินที่ดี การงานที่ก็โอเคก็ไม่ได้ลำบากอะไร แล้วก็อย่างหนึ่งคือก็มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์คือบางคนอาจจะ เจออะไรที่มันไม่ดีในสถานการณ์โรคระบาดครั้งนี้หรืออะไรต่างๆ ที่มันไม่ค่อยจะดี แต่ราศีตุลอยู่ได้ครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเห็นไหมว่าท้องฟ้ามันสีทองและอย่างหนึ่งคือคุณก็กินอยู่ดีด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งคือต่อให้คุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้ช็อตว่ะช่วงนี้อะไรแต่มันก็ยังอยู่ได้ดีอยู่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับผม เป็นไพ่ที่ดีครับ หรือบางทีคุณแต่ข้อเสียของไพ่ใบนี้คืออะไรรู้ไหมคือใช้เงินมือเติบครับ บางทีคุณก็ยังใช้จ่ายมือเติบอยู่ ผมจะบอกว่าข้อที่ต้องระวังของชาวราศีตุลในช่วงนี้หรือจะช่วงไหนก็แล้วแต่นะ ควรที่จะระมัดระวังการใช้จ่ายสักหน่อยหนึ่งหรือบางทีถ้าเกิดคุณไปไหนที่ต้องใช้เงินมากๆ หรือบางทีไปกินเลี้ยงแพงๆเนี่ย ควรไปกันหลายๆคนแล้วแชร์กันใช้จ่ายจะดีที่สุด คุณได้กินมื้อหรูด้วยแล้วก็แชร์กันจ่ายครับผม ไพ่ใบนี้ครับ The Judgment Judgment คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สิ่งที่คุณทำเอาไว้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ถ้าเป็นการรอฟังผลคดีเนี่ยก็คือ ให้คุณเนี่ยผมจะบอกว่า ถ้าคุณลองย้อนกลับมาสิ่งที่คุณทำทั้งหมด มันส่งผลอะไรต่อคุณบ้าง คือหมายถึงว่าคุณทำอย่างเช่นถ้าเกิดคุณ ทำชั่วทำอะไรต่างๆนานาฆ่าปลาฆ่าเป็ดฆ่าไก่ ตรงนี้ก็คือ ดวงช่วงเนี้ยที่ในดวงกุมภาพันธ์ของคุณไม่น่าจะดีแน่นอน ก็คือในดวงกุมภาพันธ์ ของคุณน่าจะเป็นดวงวันที่แบบว่า ไม่ดีอ่ะก็ใช้คำนี้ว่าไม่ดี แต่ถ้าเกิดสิ่งที่คุณทำมามันดีมันอะไรต่างๆเหมือนกับวันตัดสินน่ะเพราะไพ่นี้คือ judgment วันตัดสิน คือสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมด จะเป็นวันตัดสินในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ คือหมายถึงว่า เดือนกุมภาพันธ์นะผมจะบอกอย่างหนึ่งว่ามันก็เป็นช่วงตรุษจีนด้วยแหละมันก็เป็นช่วงตรุษจีนด้วยอันนี้ความจริงผมเพิ่งนึกได้ว่าบางที มันก็เป็นช่วงที่เทพเจ้าเขาขึ้นสวรรค์ถ้าตามความเชื่อคนจีนนะพอเทพเจ้าเขาขึ้นสวรรค์เขาอาจจะไปรายงานอะไรนี่เป็นความเชื่อของผมเฉยๆนะแต่ถ้าไพ่ใบนี้คือสิ่งที่คุณ ทำอะไรมาภายในปีก่อนๆหรือว่าสิ่งที่คุณทำมาตลอดเลยเนี่ยมันจะส่งผลเพราะฉะนั้นผมถึงเน้นไปที่ถ้าเกิดใครมีคดีความใครมีอะไรอยู่แล้วตัดสินภายในเดือน กุมภาพันธ์เนี่ยก็คือหมายถึงว่าคุณพยายามไปสวดมนต์ไหว้พระหรือไหว้เจ้าดีๆหน่อยนึงพยายามปฏิบัติตัวดีๆหรือพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองหน่อยถ้าทันนะ เพราะว่าคุณทำอะไรมามันจะส่งผลแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณมีหลักฐานแน่นหนามีอะไรต่างๆที่ว่าคุณเป็นผู้ชนะแน่นอนคุณก็ชนะ เพราะไพ่นี้คือไพ่ของการตัดสินแต่ไพ่ของการตัดสินยังหมายถึงว่า ให้ฟังเสียงภายในของตัวเองนะครับผมฟังเสียงภายในถ้าคุณคิดว่าคุณจะโชคดีภายในเดือน กุมภาพันธ์เนี่ย คุณก็มีสิทธิ์ที่จะโชคดีหรือบางทีคุณอาจจะรอรับฟังข่าวดีอะไรจากเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ได้เดือนกุมภาพันธ์คุณเตรียมรับฟังข่าวดีได้เลยสำหรับคนราศีตุลคุณอาจจะมีข่าวดีเกิดเป็นการประกาศหรือบางคนอาจจะประกาศว่าแจกเงินประกาศ ลูกหลานจะได้รับอะไรมรดกหรืออะไรต่างๆนานาหรือกำลังรอฟังข่าวอะไรบางอย่างอยู่หรือการตัดสินอะไรบางอย่างอยู่ก็จัดเม้นเนี่ยแหละเดือนกุมภาพันธ์ มาดูไพ่ใบสุดท้าย ปีนี้นะครับผม สำหรับใครที่เกิดราศีตุลถ้าใครที่กำลังรอว่าเอ้ยกูเป็นโรคเป็นป่วยกระสอบกระแส แล้วก็ไม่เจอคู่สักทีชีวิตมันอะไรต่างๆนานา ผมพูดเลยนะว่าไพ่สามใบนี่มันดีหมดเลยยกเว้นใบกลางใบกลางที่จับได้เมื่อกี้ก็คือมันบ่งบอกถึงว่า คู่รักจะกลับมาไหมถ้าใบกลางหรือว่าคนรักที่ อยู่เนี่ยก็คือจะดีไหมหรืออะไรยังไงเนี่ยอยู่ที่คุณว่าคุณทำอะไรมาหรือเปล่าบางทีจะเลิกกันไหมเนี่ยก็อยู่ที่คุณด้วยว่าคุณทำมายังไงหรือว่าอะไรยังไงสิ่งที่คุณทำมาแล้วมันเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดสมมติว่าอาจจะเป็นผลกระทบดังปัง ว่าคุณเนี่ยต้องควรเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วเช่นมันจะมีผลกระทบอะไรที่สายฟ้าฟาดให้คุณรู้ว่า ฉันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วนะ แล้วก็ เพราะเป็นการตัดสินครั้งสำคัญหรือบางทีจะเป็นสัญญาณแจ้งเตือนจากสิ่งเบื้องบนเพราะไพ่จัดเมนต์คือสัญญาณเบื้องบนหรือจิตใต้สำนึกตัวเองที่เตือนตัวเองว่าฉันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองได้หรือเป็นการเริ่มใหม่ในสิ่งที่ดีได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้ต่อไปก็คือถามว่าถ้าเกิดอยากรู้ว่าดีไม่ดีต้องมาดูไพ่ใบต่อไปก็คือใบนี้ก็คือ stress คือหมายถึงว่าถ้าใครเจ็บป่วยแน่นอนเลยเจ็บป่วยหรือมีปัญหาเจ็บอ่อนๆแอดๆเนี่ยจะหายป่วย เจ็บอ่อนๆแอดๆหรือบางคนอาจจะต้องการให้ใครสักคนมาดามหัวใจในช่วงของ ในราศีตุลอาจจะได้คนที่มีคุณค่าหรือคนที่คอยห่วงใยคุณ แบบว่า มาดามหัวใจคุณแบบว่าเป็นคนที่รู้ใจคุณอะใช้คำนี้ เพราะไพ่ใบเนี่ย มันคือผู้หญิงที่มันช่วยเหลือสิงโต หรือถ้าเกิดไม่มีใครเข้ามาดามหัวใจจริงๆคือ คุณก็ต้องดามหัวใจตัวเองเพราะไพ่นี้หมายถึงว่าคุณต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ก่อน เพราะว่าชาวราศีตุลมีเสน่ห์ และมีคนจีบเยอะมีคนมาแจกขนมจีบเยอะแต่ว่าบางทีอารมณ์ artist อย่างที่ก็บอกนะคืออารมณ์ artist ก็คือเคยบอกในคลิปที่แล้วเหมือนกันว่าอารมณ์ artist คือวิธีการแก้อารมณ์ artist ก็คือว่าคุณต้องควบคุมจิตใจตัวเองให้ได้ก่อนว่าบางทีคนที่เข้ามาในชีวิตคุณมันมีเยอะแต่คุณไม่เลือกไม่ถูกไม่รู้จะเลือกใครเหมือนกับว่าคุณเนี่ยมีตัวเลือกเยอะแล้วก็อย่างหนึ่งคือก็ บางคนก็อาจจะยิงบางคนก็อาจจะไม่รู้แบบว่าก็คืออารมณ์ ไม่ใช่คำไหนก็เรียกว่าอารมณ์ติดก็แล้วกันก็คือแบบว่า คล้ายๆเหมือนกับเป็นโรคจิตอ่อนๆนะครับผมเป็นโรคจิตอ่อนๆเป็นโรคแบบคล้ายๆเหมือนกับอารมณ์แปรปรวนเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดคุณอยากให้มีคนเข้ามาในชีวิตของคุณจริงๆนะ คุณควรที่จะควบคุมสิงโตตัวนี้ก็คือจิตใจเพราะไพ่มันคือนามธรรมมันคือรูปที่สะท้อนออกมาจากจิตใจของคุณด้วยส่วนหนึ่งคือควบคุมสิงโตควบคุมอารมณ์คุณก่อนแล้วคู่ที่แท้จริงก็จะมาช่วยคุณควบคุมสิงโตตัวนี้นะครับผม ที่ผมพูดนี่คือคู่แท้นะไม่ใช่คู่ที่เข้ามาผ่านๆนะครับผมและอยู่ที่คุณว่าคุณจะเลือกเขาหรือว่าจะทำยังไงกับเขาอีกเรื่องหนึ่ง นะครับผม ก็จบไปสำหรับชาวราศีตุลในเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2564 แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ หวังว่าทุกท่านคงได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซีนะครับใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีธารัช256มาได้ที่ ใครที่ออกจากคลิปไปแล้วหรือว่าใครที่ จะต้องการติดต่อมาที่ไลน์ดีธารัช256ผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซีหรือใครจะดูลายมือไพ่ยิปซีหรือใครจะดูทั้งสองอย่างใครจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ก็ติดต่อทักไลน์ดี ธารัช256ที่ผมทิ้งอยู่ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่างนะครับผม ก็ใต้ข้อความ ด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างผมทิ้งข้อความไว้ใต้คลิป YouTube นะครับผมก็เข้าใจตรงกัน ก็วิธีการดูนะครับผมดูลายมือไพ่ยิปซี2อย่างอย่างที่บอกไปแล้ว ก็ วิธีการทักเข้ามาก็คือทักสอบถามรายละเอียดเข้ามาปกติว่าราคายังไงยังไงยังไงหรือว่าจะเป็นดูแบบไหน ก็ผมจะส่งรายละเอียดไปให้คุณถ้าเกิดรายละเอียดสมมติว่าทักกันไปทักกันมาไม่รู้เรื่องบางทีผมอาจจะโทรไปก็ถ้าเกิดคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับโทรศัพท์ทางไลน์จากผมนะครับผม ก็นี่คือวิธีการดูทางออนไลน์นะครับผม ผมดูให้คุณผ่านทาง speakerphone นะครับผมทางโทรไลน์นะครับถ้ามีอะไรก็คุยกันทางโทรไลน์เลย นี่คือวิธีการดูทางออนไลน์ส่วนวิธีการดูที่สำนักงานมีดูอยู่4แบบมีดูอยู่2แบบด้วยกันคือมีดูแบบออนไลน์กับดูแบบธรรมดาดูแบบออนไลน์เป็นยังไงดูแบบออนไลน์จะมี ดูอยู่4อย่างดูแบบ สำนักงานนะครับผมเอาหนีดีกว่าดูคือมีดูสำนักงานนะครับผมสำนักงานจะมีดูแบบ2อย่างด้วยกันคือดูแบบ VIP กับดูแบบธรรมดานะครับผม สำนักงานก็จะมีดู VIP ดู VIP เป็นอย่างไรก็คือมีดู4อย่างด้วยกันมีดู ลายมือไพ่ยิปซีโง่เฮงและตัวเลขนะครับผม ก็คือ ลายมือโง่เฮงไพ่ยิปซีโง่เฮงตัวเลขเนี่ย คือถ้าใครเนี่ย ต้องการให้ผมดูเลขเบอร์โทรศัพท์หรือดูเลขบ้านเลขที่หรือดูเลข ทะเบียนรถหรือดูเลขอะไรต่างๆจะเป็นเลขของคนอื่นก็ได้หรือจะเป็นเลขของใครก็ได้หรือจะเป็นเลขของตัวเองก็ได้ที่เกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขทั้งหมดก็เอามาให้ผมดูได้แล้วก็ให้ผมหาเบอร์ ผมไม่ได้รับหาเบอร์ให้นั้นแต่ว่าให้ผมแนะนำเบอร์หรือว่าแนะนำอะไรผมจะไกด์ให้คุณว่าคุณควรใช้เบอร์แบบนี้แบบนี้หรือควรใช้ตัวเลขแบบนี้หรือตัวเลขแบบไหนเหมาะกับคุณเลขทะเบียนบ้านคุณควรใช้แบบไหนและจะพัฒนาชีวิตคุณให้ดีขึ้นให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวให้กับคุณหรือต้องการให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวให้กับคุณก็ดูแบบ VIP แล้วหรือบางคนอาจจะให้ผมดูโง่เฮงแบบ VIP ก็โง่เฮงแบบ VIP ก็คือเอาโง่เฮงใครก็ได้มาให้ดูหรือว่าจะให้ผมดูโง่เฮงใครแต่ว่าก็ ผมจะบอกว่าโง่เฮงเนี่ย คือ ก็เอามาให้ดูได้นะครับผมโง่เฮงก็คือ ก็เอามาให้ดูได้นะครับผมแต่ว่าก็มีลายมือกับไพ่สี่สองอย่างให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวก็ VIP ก็ ทักเข้ามาได้นะครับผมก็ถ้าใครต้องการดูแบบ VIP ที่สำนักงาน มีหลายคนนะครับที่มาดู VIP แบบสำนักงานก็พัฒนาตัวเองไปได้หลายคนแล้วไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยมีหนี้หรือคนที่จะเคยแบบ มีปัญหาทางธุรกิจหรือว่าคนที่เคยเป็นลูกน้องเข้ามาก่อนแล้วต้องการเป็นเจ้านายตัวเองก็ผมก็พัฒนาให้คนเหล่านั้นเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตไปหลายคนแล้วหรือบางคนร่ำรวยอยู่แล้วก็ยิ่งร่ำรวยขึ้นไปอีกก็นะครับผม ก็มาก็ได้รับการการันตีหลายเจ้าหลายคนมากแล้วนะครับแบบ VIP แล้วแบบธรรมดาเป็นอย่างไรแบบธรรมดาจะเป็นการดูแบบ2อย่างลายมือไพ่ยิปซีนะครับผมส่วนแบบ VIP มี4อย่างที่บอกไป ก็แต่ธรรมดามีลายมือไพ่ยิปซี2อย่างเราก็จำกัดเวลาที่1ชั่วโมงครึ่งถ้าแบบ VIP จะเป็นการดูแบบยาวๆไปเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้ส่วนออนไลน์ก็อย่างที่บอกแล้วจะมีดูแบบ3อย่างก็คือมีดูแบบ3แบบด้วยกันออนไลน์ไพ่แล้วก็ธรรมดาแล้วก็ VIP นะครับผม ก็ แล้วแต่ศรัทธาแล้วก็แล้วแต่ จริตของท่านว่าท่านจะมาดูแบบไหนก็ ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วย นะครับผม ก็ สำหรับผมจะมีการแจ้งเตือนคลิปดีๆคลิปใหม่ๆไปเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นคลิปดูดวงคลิปทำนายราศีคลิปทำนายดวงชะตาคลิปทำนายฝันไปเพิ่มเติมเรื่อยๆสำหรับคนที่กดติดตามกด Subscribe ก็จะมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไปเพิ่มเติมนะครับผมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้เยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วย นะครับผม ก็สำหรับใครที่เห็นว่า ก็ยังไงก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ สำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ก็เชื่อมั่นในการกระทำในสิ่งที่ดีในวันนี้ก็จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตอย่างแน่นอน ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ ก็สวัสดีครับ